ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเรามาพบกันในเรื่องห่วงโซ่อาหารและสายใยอาหารของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนนั้นก็คือเรื่อง ห่วงโซ่อาหารค่ะ ห่วงโซ่อาหารคืออะไรนะคะ เราไปรู้จักกันเลยค่ะ ห่วงโซ่อาหารนะคะ เป็นกระบวนการถ่ายทอดพลังงานในรูปแบบของอาหาร เป็นลำดับขั้นจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปยังอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่ง โดยการกินกันเป็นทอดๆ เวลาเราเขียนห่วงโซ่อาหารนะคะ ก็จะใช้สัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรนะคะ หัวลูกศรจะชี้ไปยังผู้กินหรือว่าผู้ล่า อย่างเช่นในห่วงโซ่อาหารนี้นะคะ พบว่าพืชทำหน้าที่เป็นผู้ผลิต กระต่ายมากินพืช ดังนั้นกระต่ายเป็นผู้กิน พืชเป็นผู้ถูกกิน กระต่ายเดินไปเดินมา เหยี่ยวบินมาเห็นนะคะ เหยี่ยวก็เลยกินกระต่าย ดังนั้นนะคะ จึงเรียกการกินแบบนี้ว่าการกินกันเป็นทอดๆ หรือว่าโซ่อาหารเองค่ะ ค่ะ สำหรับพืชนะคะ เป็นผู้ผลิต กระต่ายเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง กระต่ายมากินต้นข้าว ต่อมาเหยี่ยวเป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง หรือเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย เพราะถ้าไม่มีใครมากินเหยี่ยวนะคะ เหยี่ยวก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายค่ะ สำหรับห่วงโซ่อาหารของเรานะคะ แบ่งออกเป็นสี่แบบ ห่วงโซ่อาหารแบบผู้ล่านะคะ เป็นห่วงโซ่อาหารที่มีการกินกันของสัตว์ผู้ล่านั่นเองค่ะ เริ่มจากพืชนะคะ เป็นผู้ผลิตตามด้วยผู้บริโภคลำดับต่างๆ การถ่ายทอดพลังงานในห่วงโซ่อาหารนี้นะคะ จึงประกอบไปด้วยผู้ล่าแล้วก็เหยื่อค่ะ สองนะคะ จะเป็นห่วงโซ่อาหารแบบปรสิตนะคะ ห่วงโซ่อาหารแบบนี้นะคะ ก็จะเกิดจากเริ่มจากที่ผู้ถูกอาศัยนะคะถ่ายทอดไปยังพลังงานไปยังปรสิตนะคะ และต่อไปยังปรสิตที่มีลำดับที่สูงกว่าตนเองนั่นค่ะ โดยภายในห่วงโซ่นี้นะคะ จะใช้การเกาะกินซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ สามนะคะ จะเป็นห่วงโซ่อาหารแบบอินทรีย์ เป็นห่วงโซ่อาหารที่เริ่มต้นจากการย่อยสลายของซากอินทรีย์โดยพวกจุลินทรีย์นั่นเองค่ะ โดยเริ่มจากซากพืชหรือว่าซากสัตว์นะคะ หรือสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ถูกผู้บริโภคซากพืชซากสัตว์กัดกินนะคะ และผู้ผู้บริโภคซากอาจถูกกินโดยผู้บริโภคสัตว์อีกทอดหนึ่งค่ะ สี่นะคะก็จะเป็นห่วงโซ่อาหารแบบผสมค่ะ เป็นการถ่ายทอดพลังงานระหว่างสิ่งมีชีวิตหลายๆประเภทนะคะ อาจจะมีทั้งแบบผู้ล่าอาจจะมีทั้งแบบปรสิตจากผู้ผลิตนะคะไปยังผู้บริโภคพืชและ ไปยังปรสิตเป็นต้นค่ะ
ค่ะ เราพูดเรื่องห่วงโซ่อาหารกันไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเราจะมาพูดเรื่องสายใยอาหารกันค่ะ เราไปดูความหมายของสายใยอาหารกันค่ะ สายใยอาหารนะคะ ก็คือจะเป็นห่วงโซ่อาหารนั่นแหละ แต่จะเป็นห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่มารวมกัน แล้วก็เกี่ยวหรือสัมพันธ์กันนั่นเอง ซึ่งจะเป็นการกินกันแบบที่ไม่เป็นระเบียบเลย จะทับซ้อนกันมากขึ้นนะคะ เราไปดูตัวอย่างกัน อย่างเช่นรูปนี้นะคะ สายใยอาหาร สายใยอาหารในรูปนี้จะมีอยู่สองห่วงโซ่ เห็นไหมคะ เรามาดูห่วงโซ่แรกกันนะคะ ก็คือจะมีกระต่ายที่มากินหญ้า แล้วก็จะมีเหยี่ยวที่มากินกระต่าย ซึ่งจะเป็นห่วงโซ่ที่หนึ่ง แล้วก็จะมีตั๊กแตนมากินหญ้า จะมีกบมากินตั๊กแตน แล้วก็จะมีเหยี่ยวที่มากินกบค่ะ จะเป็นห่วงโซ่อาหารที่สอง ซึ่งพอเราเอาสองห่วงโซ่มารวมกันนะคะ มันก็จะได้เป็นความสัมพันธ์แบบสายใยอาหารนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิดีโอสรุปเรื่องห่วงโซ่อาหาร แล้วก็สายใยอาหารค่ะ ไปชมกันได้เลย
ในระบบนิเวศ สิ่งมีชีวิตหลายชนิดอยู่ร่วมกัน การที่สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดมีบทบาทแตกต่างกัน ทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานที่อยู่ในอาหารไปตามลำดับโดยการกินต่อกันไปเรื่อยๆ การกินกันเป็นทอดๆนี้เราเรียกว่า โซ่อาหาร แต่ในระบบนิเวศในธรรมชาติไม่ได้มีเพียงโซ่อาหารเดียว เพราะมีสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดมาก ดังนั้นการกินกันเป็นทอดๆจึงมีความซับซ้อนมากขึ้น ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในการถ่ายทอดพลังงานในโซ่อาหารหลายสายที่สัมพันธ์ซับซ้อนนี้ เรียกว่า สายใยอาหาร
ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมารู้เรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการถ่ายทอดพลังงานในห่วงโซ่อาหารนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
สิ่งมีชีวิตมีการกินกันเป็นทอดๆ ในการถ่ายทอดพลังงาน ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระบบนิเวศ พลังงานจากผู้ผลิตที่ถ่ายทอดไปยังผู้บริโภคลำดับถัดไป จะลดลงไปเรื่อยๆ ตามลำดับขั้นของการบริโภค สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เนื่องจากเวลาที่กระต่ายกินหญ้า ซึ่งเป็นผู้ผลิตหญ้าจะเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อ กระต่ายกินหญ้าบางส่วน และบางส่วนที่กินเข้าไปนั้น กระต่ายสามารถนำไปใช้ในการเจริญเติบโตได้เพียงบางส่วน เพราะจะสูญเสียไปกับกิจกรรมต่างๆ เช่น การเคลื่อนไหว การขับถ่าย และเมื่อมีการบริโภคต่อไปเรื่อยๆ ในโซ่อาหาร พลังงานที่ได้จากต้นหญ้าก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ตามลำดับขั้นของการบริโภค ด้วยเหตุนี้ ผู้บริโภคในแต่ละลำดับขั้น จึงจำเป็นต้องกินสิ่งมีชีวิตในลำดับขั้นที่ต่ำกว่า เป็นอาหารในปริมาณที่มากเพียงพอ ที่จะสามารถดำรงชีวิตและทำกิจกรรมต่างๆได้
เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนหลังจาก ทั้งเรียนแล้วก็ดูวิดีโอทั้งสองวิดีโอ พอจะเข้าใจบ้างไหมคะ ต่อมาเรามาทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ ซึ่งก็จะมีระบบนิเวศนาข้าวมาให้นะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่พบก็จะมีข้าว มีเป็ด มีตั๊กแตน มีนกกระจอก มีหอยเชอรี่ แล้วก็มีงูเหลือมนะคะ ซึ่งก็จะให้นักเรียนศึกษาระบบนิเวศของนาข้าวนี้นะคะ แล้วก็สืบค้นข้อมูลว่าสัตว์แต่ละชนิดกินอะไรเป็นอาหารนะคะ แล้วก็เขียนห่วงโซ่อาหารมาให้ได้เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็ นำห่วงโซ่อาหารที่เราได้นะคะ ไปเขียนเป็นสายใยอาหารนั่นเองค่ะ พร้อมแล้วลองทำกันได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนทำได้ไหมเอ่ย เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเราได้เหมือนกันไหม ได้กี่ห่วงโซ่อาหารนะคะ ซึ่งห่วงโซ่อาหารแรกที่เราได้ก็จะเป็น ข้าวนะคะ ซึ่งข้าวนะคะจะเป็นผู้ผลิตค่ะ แล้วก็จะมีหอยเชอรี่ที่มากินข้าวนะคะ ซึ่งจะเป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ จะมีงูเหลือมมากินหอยเชอรี่นะคะ ก็จะเป็นผู้บริโภคอันดับที่สองนะคะ นั่นก็คือห่วงโซ่อาหารที่หนึ่งค่ะ ต่อมานะคะ ห่วงโซ่อาหารที่สองนะคะ ก็จะมีนกนะคะ นกกระจอกนะคะ ที่มากินข้าว แล้วก็จะมีงูเหลือมนะคะ ที่มากินนกกระจอกอีกทีนะคะ ก็จะเป็นห่วงโซ่อาหารที่สองค่ะ ต่อมานะคะ ห่วงโซ่อาหารที่สามนะคะ ก็คือจะมีหอยเชอรี่ที่มากินข้าว มีเป็ดมากินหอยเชอรี่ แล้วก็จะมีงูเหลือมมากินเป็ด ซึ่งในห่วงโซ่อาหารนี้นะคะ มีผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ แล้วก็ห่วงโซ่อาหารที่สี่นะคะ ก็จะมีข้าว แล้วก็มีตั๊กแตนที่มากินข้าว จะมีนกกระจอกที่มากินตั๊กแตนนะคะ แล้วก็งูเหลือมก็จะกินนกกระจอกเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นห่วงโซ่อาหารที่สี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เยอะกว่านี้หรือว่าได้เหมือนกันบ้างคะ ลองเช็คดูนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นสายใยอาหารนั่นเองค่ะ สายใยอาหารก็คือ ก็คือการที่เราเอาห่วงโซ่อาหารที่เราเขียนเมื่อกี้นะคะมารวมกันมาเขียนรวมกันแบบนี้นะคะ ให้มันได้เป็นระบบสายใยอาหาร ซึ่งมีผู้ผลิตก็คือข้าวนั่นเองค่ะ แล้วก็มีทั้งหอยเชอรี่ มีนกกระจอก แล้วก็มีตั๊กแตนนะคะ สามชนิดเลยที่กินข้าวนะคะ ส่วนตั๊กแตนนะคะก็จะโดนนกกระจอกกินค่ะ แล้วนกกระจอกนะคะก็จะโดนงูเหลือมกินนะคะ เหมือนในห่วงโซ่อาหารชุดแรกที่เราทำเลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นหอยเชอรี่ที่มากินข้าวนะคะ แล้วก็จะมีทั้งเป็ดแล้วก็งูเหลือมนะคะ ที่มากินหอยเชอรี่นะคะ แล้วก็งูเหลือมกินอะไรอีก กินเป็ดค่ะ งูเหลือมกินเป็ดอีกรอบนะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าในสายใยอาหารนะคะ มันจะทับซ้อนกันไปนะคะ จะไม่เป็นระเบียบเลยนะคะ ก็จะเป็นสายใยอาหารนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำจบไปแล้ว ง่ายหรือยากเอ่ย ยังไงนักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าหากไม่เข้าใจค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ